เอา <laughs> ลมพัดพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่ 9 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 668 435 ครับ เลขล่างก็ออก 84 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับ งวดวันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 เน้นที่ 0 ครับ 0 กับบ่มา 1 กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนชุดวินก็มีแต่ 8 ตัวเดียวพี่น้อง ครับ จับคู่ก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่ากันนะครับ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด3 0กับ4 0กับ4เน้นที่0นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อชุดวินของปูมี3 4 5 8 9 0ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ0 0 3 0 5 0 8 09นะครับ45 94 95 84นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้ที่08 09 45 94ครับเน้น4หางพี่น้อง ครับมาเบิ่งเลข3ตัวกันนะพี่น้องเนาะ ส่วนเลข3ตัว609 508 549กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ล00กับ44นะครับ ครับปูเน้น609นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมใส่เบิ่งปูมันส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ ครับ11ตุลาคม67ลาวพัฒนาวิ่งรูด0กับ4เน้นที่0พี่น้องชุดวิ่งกับ3 4 5 8 9 0 0 3 0 5 0 8 0 9 4 5 9 4 9 5 8 4ครับเน้นตามนั้นพี่น้องที่ปูมันนั่นไว้นะครับเนาะ ครับชัดเจนนะครับ เอาที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม